สวัสดีนะครับทุกท่านที่รับชมทางช่อง Axis Creator นะครับ วันนี้ก็ นี่นะครับ หม้อหุงข้าวไฟฟ้าลูกค้าส่งมาให้นะครับ ส่งมาให้ทำส่งมาให้ซ่อมนะครับพูดง่ายๆก็เป็นลูกค้า ข้างๆบ้านนะครับ ก็ส่งให้อาการของเขาก็คือ เขาบอกเสียบไฟไปแล้วเนี่ยกดแล้วเนี่ยไฟมันไม่เข้านะ ก็วันนี้เราจะมาทำการ ซ่อมกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรเสียอยู่ใน หม้อหุงข้าวตัวนี้มั่งนะครับผม นะไปเดี๋ยวเราไปแกะกันดีกว่านะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ไป อ่าโอเค ดูด้านข้างก่อนนะ อันนี้ก็ดูแล้วจะใช้งานมานานแล้วนะครับ อ๋อจะมีน็อตสองตัวอยู่ด้านนี้นะเดี๋ยวทำการแกะออกมาก่อน โอ้ อ๋อมีตัวเดียวมีตัวเดียวมีน็อตตัวเดียวนะตัวนี้ โอเค แกะออกมายังไงล่ะ อืมจะหาที่งัดก่อนนะครับ หาที่งัดแป๊บหนึ่ง มาแล้ว ดูแล้วสภาพการใช้งาน นานจัด อึ๊บ ไหม โอเค เอาโอเค ชิบ อืม โอ้โห อ่ะพอแกะมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับตัวนี้นะลองสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ ตัวนี้ที่แอบอยู่เห็นไหมครับ เนี่ย ตรงเนี้ยด้านเนี้ยจะเป็นตัวเทอร์โมฟิวส์นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำการ ถอดน็อตตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ ทำการวัดดูนะครับว่า ไอ้เจ้าตัวเทอร์โมฟิวส์ตัวเนี้ย มันขาดหรือเปล่านะครับ รู้สึก เทอร์โมฟิวส์ตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสององศานะครับน่าจะเป็นสิบแอมป์หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราลองแกะกันดูนะครับ ตัวนี้นะ อืม อ่าเอา cable tie ออกก่อน นะครับ ถ้าเป็นที่ตัวนี้ก็ตัวหนึ่งก็ที่ผมเคยซื้อก็ตกอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะ อ่ะ เดี๋ยวดูใกล้ๆดิ โอเค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง องศา นะ เดี๋ยวลองลองวัด ลองวัดดูซิว่าเสียหรือเปล่านะครับ โอเค ปึ๊บ เรียบร้อย นะครับ วัดดูแล้วไม่มีปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บอะไร อ่า สรุปง่ายๆคือตัวนี้เสียนะครับ ตัวนี้ตัว thermofuse ตัวนี้เสีย เดี๋ยวผมจะออกไปซื้ออะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเปลี่ยนแล้วจะหายไหมนะ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัว thermofuse นะครับ ตัวใหม่ นะครับที่ผมสั่งเข้ามา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง องศา สองร้อยห้าสิบ โวลต์ เอ่อ สิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้ ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยน เดี๋ยวลองวัดกันก่อนนะครับ ว่าตัวนี้ ขาดหรือเปล่านะ อ่า โอเค อันนี้ตัวใหม่นะครับ อันนี้ตัวใหม่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก่านะครับ ที่เราจะทำการเปลี่ยน อ่ะ ขาดชัวร์อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนดีกว่านะครับ เปลี่ยนแล้วจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ปึ๊บ อ่ะ ซูมมาใกล้ ต้องค่อยๆแงะนะครับ ด้านนี้แงะออกมานะครับ ถึงเวลาเรากรอกเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้ครีมย้ำนะครับ จะแกะยากนิดนึง เพราะเขาจากโรงงานมาเนี่ย รู้สึกเขาจะทำมาแน่นมาก ดึงมาก่อนดีกว่า ก็หลังจากผมเปลี่ยน thermofuse ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราประกอบกันนะครับ เมื่อกี้ที่ตัดภาพไปเนี่ย เพราะว่า ด้านที่เขา ประกอบมาให้ด้านนี้นะครับเขาจะแข็งมากเลยนะ เพราะไอ้ตัว thermofuse ตัวนี้เนี่ยมันใช้บัดกรีไม่ได้นะ พอเจอความร้อนปุ๊บตะกั่ว มันจะไม่ติดนะ ผมเลยต้องตัดภาพไปก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราทำการประกอบนะครับ เข้าที่เดิมนะ โอเคครับ แบบนี้นะ แล้วก็ ใส่ตัวล็อกเข้าไป เดี๋ยวหา cable tie มาสักเส้นหนึ่งสิ มีไหม cable tie อ่ะ หามาได้แล้วครับ cable tie อ่ะ พันใส่เข้าไปก่อน พันใส่เข้าไปเพื่อความเรียบร้อยนะครับ เปิด เปิด โอเค หลังจากนั้นประกอบ เข้าที่เดิม นะครับ ทำการประกอบเท่าที่เดิมนะครับ แล้วก็ทำการ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะ เดี๋ยวต่อไปเราก็ทำการทดสอบกันนะครับ ตอนนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยว เราหากระดาษทรายขัดทำความสะอาดสักหน่อยนึง ดูแล้วจะไหม้นะครับ โอเค อืม จ้ะเดี๋ยวต่อไปเรามาทดสอบกันดีกว่านะครับ เสียบไฟเข้าไปแล้วเนี่ยจะใช้ได้หรือเปล่านะ ไปเราไปทดสอบกันดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวทำการเสียบ ปลั๊กไฟเข้าไปก่อน มีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่า โอเค การเสียบปลั๊กเข้าไป นะครับ ก็ อ้าวโอเคไฟมาแล้ว ดูกันไกลนะครับ มองเห็นชัดไหม ครับ ไฟเข้าแล้วครับแดงๆนี่ด้านบนนะ นะครับ อ่า อันนี้คุกนะครับ โอเคไฟเข้าแล้วนะ อ่าแปลว่าใช้ได้แล้ว แม่ ยี่สิบบาทนะครับ ก็เผื่อท่านสมาชิกคนไหนมี อาการแบบนี้นะครับคือหม้อหุงข้าวเนี่ยไฟไม่เข้าไม่ร้อนนะครับผมเปลี่ยนยี่สิบบาทเองใช้งานได้นะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็ขอขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมและติดตาม วันนี้เจ็บคอไปหน่อยนะครับผมก็วันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับทุกท่านที่รับชมและติดตามอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีคลิปอะไรเกี่ยวกับการซ่อมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา ทำคลิป นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ